โยให้สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับน้องโมอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้มาพบกับ Minecraft อย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ครับ 0.15.0 บิว1นี่มีระบบใหม่ครับ ชื่ออะไรนะ ช่างเป็นช่างมันนะครับเป็นให้เล่นแบบหลายๆคนได้นะครับส่วนของที่เพิ่มมาอะไรไม่รู้เลย มีอะไรเพิ่มมาโอ้ มีตรงนี้เพิ่มด้วย อู้หูทำไมมันเล็กอย่างนี้เนี่ย มันก็ ไม่มีนี่ มีหรือเปล่า ดูก่อน จะเกมโหลดเหรอครับ ไม่มีอัปเดตครับ เลยเอาจากโมจัง ส่วนลิงก์โหลดนะครับ อาจจะไม่มีใต้ล่างคำอธิบายนะครับ แต่ว่าไปโหลดเอาเองครับ ใต้คลิปของคุณเอกกี้ของเขานะครับ ที่เขาเป็น skin สีเหลืองอ่ะ นั่นแหละ ส่วนตัวเกมก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรเลย มีแค่เจ้านี่ลีมจำชื่อได้ครับลีม เข้าไปครับ มาเล่นได้จริงๆครับ ถ้าเน็ตกากๆก็จะเล่นไม่ได้นะครับ มันจะแหลก ไม่เล่นไม่ได้ มันจะแหลกดี เห็นไหมมันจะมีคำว่าจอยเลย แต่ชื่อของผมมันปรับไม่ได้ เป็นอะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวให้ดูเลย เนี่ยแล้วก็จะมีตัวเกมบั๊กนิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับ มันเปลี่ยนชื่อไม่ได้ เป็นแท็กเกอร์อะไรของมันไม่รู้ครับ นี่ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ไม่มีอะไรเลยสำหรับวันนี้ก็ใช่ครับ บ๊ายบาย